สวัสดีครับพี่เต้ย OnDemand นะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่จะมาแนะนำสำหรับน้องๆที่เตรียมตัวเพื่อที่จะสอบ PAT สามนะครับว่า PAT สามเราควรเตรียมตัวยังไง แล้วแน่นอนที่สุดถ้าน้องเคยเปิดข้อสอบ PAT สามน้องคงเห็นนะครับว่า PAT สามเนี่ยเราประกอบไปด้วยกี่วิชาจ๊ะสามวิชาใช่ปะก็คือหนึ่งวิชาฟิสิกส์นะคะสองก็คือวิชาเลข แล้วก็สามคือวิชาเคมีนะครับสำหรับน้องบางคนที่ถามพี่ว่าเอ๊ะพี่เต้ยคะแล้วในสามวิชานี้อะไรออกเยอะอะไรออกน้อยพี่บอกได้เลยครับเรียงตามที่พี่บอกเมื่อกี้นี้เลยหนึ่งอะไรออกเยอะสุดจ๊ะฟิสิกส์ใช่ไหมสองเลขและสามก็คืออะไรเคมีนะครับแล้วพอน้องเข้าใจตรงนี้ปุ๊บหลายๆคนก็เริ่มเกิดคำถามว่าเอ๊ะพี่เต้ยคะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดหนูเตรียมตัวสำหรับ PAT หนึ่ง PAT สองกับวิชาสามัญมาแล้วหนูจะเอาตรงนี้มาใช้กับ PAT สามได้ไหมพี่ตอบได้เลยครับว่าเกือบได้ครับถามว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าเกือบได้คำตอบก็คือเพราะในเนื้อหา concept มันเป็นเนื้อหา concept เดียวกันแต่วิธีการสอนวิธีการคิดโจทย์แล้ววิธีการทำโจทย์ต่างกันครับเพราะถ้าเกิดน้องพูดถึงวิชา PAT สามเนี่ยเขาต้องการให้น้องมีความคิดแบบวิศวะเขาต้องการทดสอบความคิดแบบวิศวะของน้องฉะนั้นเนี่ยวิธีการถามเนี่ยอาจจะพลิกแพลงมากกว่า PAT หนึ่ง PAT สองหรือวิชาสามัญที่น้องเคยเจอมาแต่น้องอย่าเพิ่งตกใจนะครับถามว่าพลิกแพลงเท่ากับยากไหมพี่บอกได้เลยครับพลิกแพลงไม่ใช่เท่ากับยากน้องเพียงแต่น้องต้องรู้หลักการคิดที่ถูกต้องแค่นั้นเองนี่ก็คือวิธีการที่จะเตรียมตัวเพื่อไปสอบ PAT สามนะครับแล้วสำหรับน้องถามพี่อีกมีหลายคนถามพี่ว่าเอ๊ะพี่เต้ยคะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดหนูเข้าใจตรงนี้ปุ๊บหนูอยากจะเริ่มเตรียมตัวแล้วเนี่ยเอาวิชาฟิสิกส์พี่เต้ยคิดว่าส่วนไหนที่ออกข้อสอบเยอะพี่ตอบได้เลยครับส่วนที่ออกข้อสอบเยอะมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆน้องคือหนึ่งเรื่องของสสารสมบัติสารน้องไปดูให้แม่นเลยนะครับของแข็งของเหลวแก๊สนะครับโดยเฉพาะของเหลวกับแก๊สเนี่ยออกเยอะแล้วนอกจากสมบัติสารนะครับสิ่งที่น้องต้องเตรียมให้แม่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของกลศาสตร์นะคะโดยเฉพาะเรื่องของแรงกฎของนิวตันแล้วก็เรื่องงานพลังงานถ้าเกิดน้องจับสองอันนี้ได้ปุ๊บพี่บอกได้เลยจ้ะว่าในส่วนที่เป็นฟิสิกส์ของ PAT สามนะส่วนที่เป็นฟิสิกส์เท่านั้นนะพี่คิดว่าน้องได้ไปแล้วอย่างต่ำๆก็มี สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงครึ่งหนึ่งเลยสำหรับบางปีนะครับฉะนั้นหัวใจของฟิสิกส์เนี่ยอยู่ที่สองอันนี้แล้วถ้าเกิดสองอันนี้น้องผ่านปุ๊บอันต่อมาที่น้องอาจจะกลับไปฝึกทบทวนแล้วก็ทำแล้วก็เตรียมตัวได้ก็คือเรื่องของไฟฟ้านะคะฉะนั้นถ้าเกิดให้พี่หยิบสามอันใหญ่ๆพี่ขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะคือหนึ่งสมบัติสารสองกลศาสตร์พวกแรงพลังงานแล้วสามก็คือเรื่องของไฟฟ้านะคะ แล้วนี่ก็คือส่วนที่น้องต้องเตรียมตัวสำหรับ part ฟิสิกส์ใน PAT สาม แต่ถ้าเกิดน้องย้อนมาที่เลข บางคนถามพี่อ้าวพี่แล้วเลขอ่ะพี่ให้คำแนะนำหนูได้ไหมพี่ตอบได้ครับถ้าเป็นวิชาเลขนะครับสิ่งที่น้องต้องเตรียมตัวก็คือเรื่องของสถิติกับแคลคูลัสนะคะสองอันนี้ไปดูให้แม่นพวกแคลคูลัสฟังก์ชันนะนะแล้วก็เรื่องของสถิตินะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับพี่ก็คงขออวยพรให้น้องทุกคนนะครับจงทำข้อสอบได้นะคะแล้วสิ่งที่พี่อยากจะอยากจะฝากไว้เป็นประโยคสุดท้ายตรงนี้เลยนะครับคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน้องทำใจให้ใหญ่เถอะค่ะเพราะว่าขนาดของปัญหาขึ้นอยู่กับขนาดของใจครับถ้าใจน้องใหญ่ปัญหาจะเล็กแต่ถ้าใจน้องเล็กปัญหาจะใหญ่สุดท้ายนี้นะครับสู้ๆน้องเราทำได้สวัสดีค่ะ